นี้วันที่ 6 มิถุนายนพฤษภาคม 2557 นะครับขณะนี้นะครับกำลัง เสริมหล่อครับโดยพี่เชษฐ์บาร์เบอร์นะครับ นี่เป็นวิดีโออัดไว้เป็นที่ระทึกระลึกนะครับ สุดยอดทรงผมตอนนี้เป็นที่นิยมมากในหมู่ของประเทศเกาหลีนะครับ นี่นะครับ360 องศานะครับ นี่นะครับ ชมหน้า นะครับชำนาญการพิเศษจบจาก LA นะครับ ในด้าน
เอไวซิเคิล
การตัดผมนะครับ101 Bicycle นะครับอ๋อไม่ใช่ <laughs> นี่ สุดยอดประติมากรรมนี่งาน handmade นะครับ ขอโทษ ถ้าเกิด คุณอยู่ตรงนี้นะครับคุณจะสัมผัสวิถีแห่งธรรมชาติมากนะครับ นี่นะครับณเตาปูน บ้านลุงชาติกับบ้านพิเชษนะครับธรรมชาติสุดยอดนะครับนี่ต้นลีลาวดีด้วย
โอ้โห
โอ้
ไป
ท่ามกลาง
สุดยอดแป๊บเดียว
ตัดผมท่ามกลางธรรมชาตินะครับเป็นอะไรที่คลาสสิกสุดยอด มีเงิน 3,000 ก็หาไม่ได้นะครับ ที่ทำนี้ไม่ได้อะไรมากนะครับคือตั้งใจจะตัดสั้นอยู่แล้ว <laughs> เห็นพิเชษบอลเหลือเกินก็เลยเอาลองดูเอาเต็มที่ยังไงเด็กก็สั้นอยู่แล้วนะครับ มีสักขีพยานนะครับเป็น ลุงชาตินะครับกับ อาทิตย์นะครับ กลับไปถึงลาลีนะครับ สาวเหลียวเลยมองทุกคนเฮ้ยเฮียตัวเฮียอะไรวะ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> นี่นะครับ ขอบอกว่ากว่าจะได้ทรงนี้พิเชษตัดมาไม่ต่ำกว่า 3,000 หัว นะครับก็คือหัวลูกชายเขา300 ครั้งนี่เอง <laughs> นะครับ พิเชษบอกโอ้ไม่ต้องห่วงครับน้องชายนี่ถ้าพี่ไม่เจ๋งดีพี่ไม่ทำให้หรอกนี่ เขาเรียกหนูทดลองครับ <laughs> พูดเล่นนะครับพี่เขาทำมาเยอะแล้วนะครับ กลับมาดู วิดีโอนี้ทีจะได้นึกถึงนะครับ นึกถึงว่ามันดีเกินหรือมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกที แล้วเราจะระลึกว่ามันยังเป็นยังไงนะ ดีหรือไม่ดีเดี๋ยวก็รู้นะ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับนี่360นะครับนี่ด้านหลังด้านหลัง นะครับ To be continue นะครับ นี่ถ้าแป้งอยู่ด้วยนี่แป้งได้ตัดแล้วเนี่ย รับรองว่า มันอาจจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่นะครับ นะครับเป็นงานลีลาครับ อุปกรณ์นี้ครบ กันกงกันไกลแบตเตอเลี่ยนพร้อมขาดอย่างเดียวหวี เนี่ยครับ ชวนช่างหัวเราะมากไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะเป็น <laughs> หัวเราะตาม
เฮ้ยโหล่อ
นี่ ดูช่างซะก่อนไทยทองหย่องเต็มตัวเลยเป็นไงรวยจริงเจ๋งจริงนะเนี่ยทำให้
เฮ้ยระวังระวังน้องด้วยเฮ้ย
นี่ อ๋อมีกำลังใจให้อยู่อีก2-3 คนนะครับ นี่ครับ เตรียม กระมังใส่ใบไม้ไว้รอเผาอาปักเลย <laughs> นี่ นะครับที่เห็นตัวแรกนี่คือโปรแกรมนะครับ โปรแกรมตอนนี้กี่ขวบนะพี่2 ขวบกว่านะครับ แล้วตะวันกี่ขวบนะครับตอนนี้ ตะวันกี่ขวบนะ ขึ้นป.4 6 ขวบ แล้วพี่แดนนะ พี่แดนตอนนี้กี่ขวบเลย
9 ขวบ
9 ขวบอ๋อนี่นะครับ เป็นวิดีโอที่ถ่ายไว้เป็นที่ระทึกไม่ใช่ระลึกนะครับระลึก นะสักขีพยานทุกคนนะครับ มาดูกันต่อไปนะครับ